สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่จะเอาภาพน่ารักน่ารักนะคะ กิจกรรมที่เราทำนะคะ ที่เราทำร่วมกันกับครอบครัวเนาะ เป็นวันหยุดนะคะ คุณพ่อก็ออกกะมาพอดีนะจ๊ะ ทั้งวันหยุดคุณแม่แล้วก็เป็นวันที่คุณพ่อออกกะมาพอดี คุณพ่อก็จะนอนนะคะ เพื่อที่จะไปทำงานตอนเย็นคือเก่าละค่ะพี่น้องนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่ทำในวันหยุดนะคะ ก็คือรับหน้าที่นะคะ สอนหนังสือนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมจะเป็นพี่ ป.1 และเป็นพี่อนุบาล 3 นะคะ เนี่ย เรียนหนังสือแล้วๆ นะคะ ก็จะมากินมะม่วงนะคะ กินมะม่วงแก้ง่วงนะคะ รีแลกซ์ก่อน ผ่อนคลายก่อนนะคะ เนี่ย ยำมะม่วงนะคะ ใส่พริกนิดนึงนะคะ แล้วก็กลับมาเรียนต่อ อันนี้เพิ่นจะอ่านหนังสือนะคะ เป็นการฝึกจับคู่คำศัพท์นะคะ คำง่ายๆ แม่กอกานะคะ ทางอนุบาล 3 แล้วก็ ป.1 สามารถใช้รวมกันได้ แม่บ่ได้แบ่งระดับชั้นเด้อค่ะ แม่สอนรวมกันหมดเลยนะคะ น้องก็จะได้เตรียมความพร้อมในส่วนของจะเตรียมตัวขึ้น ป.1 เหมือนกันกับพี่นะคะ คือเรียนล่วงหน้า พี่ก็จะได้ทบทวนอันเก่านะคะ ทบทวนแนวเก่าก่อนนะคะ อันนี้ก็จะพาลูกอ่านนะคะ แล้วก็เขียนฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ คุณแม่บ่ซีเรียสเด้อค่ะ ในเรื่องของน้องที่อยู่อนุบาล 3 นะคะ คือน้องสไปซ์นะคะ ในเรื่องของกล้ามเนื้อมือนะคะ พัฒนาการสี่ด้านของน้องได้ครบทุกอย่างแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่เติมวิชาการนะคะ การอ่านออกเขียนได้ ตอนนี้แม่ก็เน้นเรื่องการอ่านออกเขียนได้ แต่ว่าแม่จะไม่ให้ลูกเครียดมากนะคะ บางทีแม่ก็จะหากิจกรรมเสริมนะคะ เสริมในเรื่องของการซ่อยอ่านออกเขียนได้นะคะ โดยการเรียนรู้แบบภาษาธรรมชาติ อันไหนที่เป็นเรื่องที่ยากๆ คำยากๆ แม่จะเอากระบวนการที่ Child Based มาใส่ด้วยนะคะ แล้วก็ Problem Based Learning นะคะ มาใส่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้องเครียด ไม่ให้น้องรู้สึกว่าตัวเองกำลังเรียนหนังสืออย่างเดียวนะคะ เช่น พวกคำยากๆ คำผสมนะคะ คำควบกล้ำนะคะ น้องก็จะได้เจอในหมวดหมู่อาหารหรือกิจกรรมต่างๆ ที่คุณแม่จัดขึ้นนะคะ เนี่ย อันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของคำพื้นฐานง่ายๆ นะคะ ที่เวลาขึ้นไป ป.1 นะคะ เพิ่นก็สิสอบ RT เลยเด้นะคะ เพิ่นก็จะสอบ RT นะคะ แม่ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพื่อให้น้องได้ทันเพื่อน พอเสร็จจากอ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ พักเบรกอีกรอบหนึ่งค่ะ ซ้ำสิค่ำพี่น้อง มันฮ้อนกระดอกกระเดีย แดดเมืองไทยนะคะ ก็เลยชวนลูกๆ มาปั่นน้ำหวานนะคะ น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะคะ กับนมโรงเรียนใส่น้ำแข็ง มีอยู่สามอย่างนะคะ ขออภัยในความกล้องสั่นนะคะ น้องเป็นคนถ่ายให้นะคะ คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ ว่าเพิ่นมีน้ำใจกระดอกกระเดียนะคะ นี่คือเมนูเรากินกันตอนช่วงนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน